สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนผ้าเบรก Altis Toyota Altis นะครับ ปี 2016 นี่ครับ เปลี่ยนง่ายๆเลยครับ กับช่างผู้ชำนาญงาน ระดับมือโปรครับ นี่ฮะ ดูครับ เห็นไหมครับนะ ในราคา 240 บาทครับ เปลี่ยนเอง เปลี่ยนง่ายครับ มันต้องซ้อนสองโอเค นี่ครับเอาใส่เลย นะครับ แกะออกง่ายๆครับ ไอตัวนี้ทำอะไร แก๊ป โอ้สองอัน นะฮะง่ายไหมครับ ง่ายครับ เข้า เรียบร้อยครับ ตารถไฟ นี่ฮะ เล่นของไม่ต้องแพงมาก ใส่จาระบีเข้าไป มันจะได้ลื่น นะฮะ โอเคสอดเข้ารู นี่ฮะ มีอยู่สองอันนะฮะ ต่อไปจะเป็นการดัน เพราะว่าเปลี่ยนใหม่ต้องดันเนาะ ดันเข้าหมุนเข้า เครื่องมือทำเองครับ นี่ ถ้าข้างหน้ามันต้องดันเขาบ่พี่ดันเขาเลยบ่ ตัวนี้มันต้องหมุนเนาะ ก็เขาท่าคือกันว่ะ นะครับ หมุนเข้าให้สุดเลยครับ เพราะมันจะได้สุดผ้าเบรกมันหนาขึ้นเราต้องหมุนเข้าครับ เอา คือ โอเค เสร็จเข้าได้แล้ว เข้าไหม เข้าพอดี เป๊ะเรียบร้อยครับ คราวนี้ก็ขันน็อต น็อต2ตัว เรียบร้อยครับ ชุบรั่วแล้ว ซึมแล้ว
เปียก
นี่ฮะเรียบฮะเกือบหมดถึง เหล็กครับนี่ ดู โอ้โห
พูดเอาไม่ใช่แล้ว
นี่แหละ นี่ตัวนี้ฮะเกือบเหล็กถึงเหล็กนะฮะนี่เหล็ก นี่ โอ
บอก
เคครับเสร็จแล้วครับ ผ้าเบรกหมุน ครับไม่มีปัญหาครับ เห็นนะครับเรียบร้อยครับ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากที่ตามรับชมครับสวัสดีครับ